ดวงชะตา ชาวราศีเมถุน ประจำเดือนนี้ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่าน เดือนนี้เปรียบเสมือนการเดินทางผ่านสวนที่เต็มไปด้วยดอกไม้หลากสีสัน บางครั้งคุณจะได้เจอกับกลีบกุหลาบที่งดงาม แต่บางครั้งก็อาจต้องระวังหนามที่ซ่อนอยู่ พลังงานของเดือนนี้จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับนักผจญภัย ที่กำลังเตรียมตัวสำหรับการเดินทางครั้งสำคัญ ฉอม ด้านการงาน เวทีแสดงฝีมือที่รอคุณอยู่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่การงานของคุณจะเหมือนกับการเล่นละครบนเวที โดยคุณจะได้รับบทนำที่สำคัญ ถ้าคุณเป็นพนักงานออฟฟิศ คุณอาจจะได้รับมอบหมายให้ดูแลโปรเจกต์ใหม่ที่ท้าทายความสามารถ เหมือนกับที่เจ้านายมาบอกว่า เอาละ คราวนี้เป็นคิวของคุณแล้ว ไปแสดงให้เห็นว่าคุณทำได้ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้จะเหมือนกับการเดินเข้าไปในตลาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยโอกาส แต่ก็มีคู่แข่งมากมาย คุณจะพบว่าลูกค้าใหม่เริ่มสนใจในสินค้าหรือบริการของคุณมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน คุณจะต้องปรับปรุงคุณภาพให้ดีขึ้น เพื่อให้สามารถแข่งขันได้ อย่างเช่น หากคุณเป็นนักการตลาด คุณอาจจะได้รับโอกาสในการนำเสนอแผนการตลาดใหม่ต่อคณะผู้บริหาร ซึ่งถ้าหากประสบความสำเร็จ อาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งหรือเพิ่มเงินเดือน แต่คุณต้องเตรียมตัวให้ดี เพราะจะมีคำถามแหลมคมรออยู่ หรือหากคุณเป็นครู คุณอาจจะได้รับเสนอให้ไปอบรมหลักสูตรใหม่ หรือมีโอกาสสอนในระดับที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสใหม่ในอาชีพการงาน อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังเรื่องการสื่อสารเป็นพิเศษ เพราะคำพูดของคุณในเดือนนี้จะมีพลังมาก บางครั้งอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย ควรพูดให้ชัดเจนและใช้คำพูดที่สุภาพ โดยเฉพาะเมื่อต้องติชมหรือแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง ช้อม ด้านการเงิน คลื่นใต้น้ำที่ต้องเรียนรู้ที่จะโต้คลื่น การเงินของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้เปรียบเสมือนการขี่เรือในทะเลที่มีคลื่นสูงต่ำสลับกัน บางวันคุณจะรู้สึกว่าเงินไหลเข้ามาเหมือนน้ำขึ้น แต่บางวันก็รู้สึกเหมือนน้ำลดจนเกือบจะเอือดแห้ง ช่วงแรกของเดือนนี้คุณอาจจะได้รับเงินจากแหล่งที่ไม่คาดคิด เช่น โบนัสพิเศษจากงาน หลังจากที่โปรเจกต์ที่คุณรับผิดชอบประสบความสำเร็จ หรือการได้รับเงินคืนจากภาษีที่เคยจ่ายไปเกินจำนวน บางคนอาจจะได้เงินจากการลงทุนที่เคยทำไว้เมื่อหลายเดือนก่อน อย่างเช่น หากคุณเคยซื้อหุ้นหรือกองทุนไว้ คุณอาจจะเห็นผลตอบแทนที่น่าพอใจในช่วงนี้ หรือหากคุณมีธุรกิจออนไลน์ คุณอาจมียอดขายที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิด จากที่สินค้าของคุณกลายเป็นที่นิยม แต่อย่าดีใจเร็วไป เพราะช่วงกลางเดือนคุณอาจจะเจอกับค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้วางแผนไว้ เช่น รถเสีย บ้านรั่ว หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เสียหาย ซึ่งต้องจ่ายเงินเพื่อซ่อมแซมหรือซื้อของใหม่ หรือคุณอาจจะต้องช่วยเหลือเพื่อนหรือคนในครอบครัวทางการเงิน เช่น พี่น้องขอยืมเงินเพื่อจ่ายค่าเล่าเรียนลูก หรือเพื่อนขอช่วยเหลือเพราะติดหนี้บัตรเครดิต สิ่งสำคัญคือคุณต้องเรียนรู้การบริหารจัดการเงินให้ดีขึ้น ควรแบ่งเงินออกเป็นหลายส่วน ส่วนหนึ่งสำหรับใช้จ่ายประจำ ส่วนหนึ่งสำหรับเก็บออม และส่วนหนึ่งสำหรับเหตุฉุกเฉิน การที่มีเงินสำรองไว้จะทำให้คุณไม่ต้องกังวลเมื่อมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น จอม ด้านความรัก บทกวีแห่งหัวใจที่เต็มไปด้วยอารมณ์ สำหรับคนโสด การเจอรักในวันที่ไม่คาดคิด หากคุณยังโสดเดือนนี้เปรียบเสมือนการเดินเข้าไปในสวนที่เต็มไปด้วยผีเสื้อสีสันสดใส คุณจะพบว่าตัวเองมีเสน่ห์ที่ดึงดูดใจผู้คนรอบข้างมากกว่าปกติ ไม่ใช่แค่เพราะรูปร่างภายนอก แต่เป็นเพราะบุคลิกที่มีชีวิตชีวาและความสามารถในการสื่อสารที่น่าหลงไหล คุณอาจจะพบรักในสถานที่ที่ไม่คาดคิด เช่นในลิฟต์ที่กำลังขึ้นชั้นเดียวกัน และทั้งคู่ก็เริ่มคุยกันเรื่องสภาพอากาศ จนกลายเป็นการแลกเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หรือในร้านกาแฟที่คุณไปซื้อมันทุกวัน แต่วันนั้นมีคนมานั่งโต๊ะข้างๆ และเริ่มสนทนาเพราะเห็นหนังสือเล่มเดียวกันที่คุณกำลังอ่าน ตัวอย่างเฉพาะเจาะจงมากขึ้น หากคุณเป็นคนชอบไปฟิตเนส คุณอาจจะเจอใครสักคนที่มาขอใช้อุปกรณ์เดียวกัน และจากการที่ต้องรอคิวกันก็กลายเป็นการคุยกันเรื่องการออกกำลังกาย จนพัฒนาเป็นการนัดกินข้าวด้วยกัน หรือหากคุณทำงานในออฟฟิศอาจมีเพื่อนร่วมงานใหม่ หรือคนจากแผนกอื่นที่มาร่วมโปรเจกต์เดียวกัน และคุณจะพบว่าทั้งคู่มีความคิดที่ลงตัวกันอย่างน่าประหลาดใจ แต่อย่าวางไปตกหลุมรักก็ความหลงไหลชั่วครั้งชั่วคราว เพราะบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นรัก อาจจะเป็นแค่ความรู้สึกชื่นชอบที่เกิดขึ้นเพราะอารมณ์ดี ควรใช้เวลาทำความรู้จักกันให้ดีก่อน และดูว่าเมื่อความตื่นเต้นในช่วงแรกผ่านไป ความรู้สึกนั้นยังคงอยู่หรือไม่ สำหรับคนมีคู่ การเดินทางผ่านโค้งที่ขดเขียว สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีคู่รักหรือคู่สมรสแล้ว เดือนนี้จะเหมือนกับการขับรถไปบนถนนที่มีโค้งหลายโค้ง บางโค้งก็สวยงามและทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น แต่บางโค้งก็อันตรายและต้องใช้ความระมัดระวัง ความสำคัญของคุณจะผ่านช่วงทดสอบที่สำคัญ โดยเฉพาะเรื่องการสื่อสาร คุณอาจจะพบว่าสิ่งที่คุณพูดไป คู่รักไม่เข้าใจในแบบที่คุณหมาย หรือในทางตรงกันข้ามคำพูดของคู่รักที่ฟังดูธรรมดา แต่กลับทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ อย่างเช่น คุณอาจจะพูดเล่นๆว่า วันนี้เหนื่อยจัง อยากให้ใครมาดูแลสักคน แต่คู่รักเข้าใจว่าคุณกำลังบ่นเขาทำให้เกิดการทะเลาะกันโดยที่คุณไม่เข้าใจว่าทำไม หรือคู่รักอาจจะบอกว่า เพื่อนฉันไปเที่ยวยุโรปกัน ดูสนุกจังเลย แต่คุณไปเข้าใจว่าเขากำลังไม่พอใจที่คุณไม่ได้พาไปเที่ยว ทั้งที่จริงแล้วเขาแค่อยากเล่าให้ฟังเฉยๆ แต่ปัญหาใหญ่ที่อาจเกิดขึ้นคือเรื่องการใช้จ่ายเงิน คุณกับคู่รักอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันเรื่องการบริหารการเงิน คุณอาจจะเป็นคนชอบเก็บเงิน แต่คู่รักเป็นคนชอบใช้ หรือในทางตรงกันข้ามทำให้เกิดความไม่เข้าใจ แต่ด้วยพลังดาราศาสตร์ในเดือนนี้ หากคุณผ่านช่วงทดสอบนี้ไปได้ ความสัมพันธ์จะแข็งแกร่งกว่าเดิมมาก คุณจะเรียนรู้ที่จะเข้าใจกันและกันมากขึ้น และพบวิธีการสื่อสารที่ดีกว่าเดิม สำหรับคู่ที่กำลังคิดจะแต่งงาน เดือนนี้อาจจะมีการพูดคุยเรื่องอนาคตอย่างจริงจัง ทั้งเรื่องการเงินที่อยู่อาศัยและแผนการมีลูก แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรแบบเร่งรีบ ให้เวลากับการคิดและวางแผนอย่างรอบคอบ สรุปคือการเรียนรู้ที่จะเต้นรำกับชีวิต เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมถุนจะได้เรียนรู้ที่จะปรับตัวและแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นการงานที่ต้องแสดงศักยภาพ การเงินที่ต้องบริหารจัดการอย่างชาญฉลาด หรือความรักที่ต้องใช้ความอดทนและความเข้าใจ จงจำไว้ว่าชีวิตเหมือนกับการเต้นรำ บางจังหวะอาจจะเร็วจนทำให้เราเซ หรือช้าจนทำให้เราเบื่อ แต่สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้ที่จะก้าวไปตามจังหวะ และสร้างความสุขให้กับตัวเองและคนรอบข้างในทุกช่วงเวลา คำแนะนำสุดท้ายคือให้เชื่อมั่นในตัวเอง แต่อย่าลืมฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะ เพราะบางครั้งสิ่งที่เราไม่เห็นคนอื่นอาจจะเห็นได้ชัดเจน และที่สำคัญคือ อย่าลืมยิ้มให้กับตัวเอง เพราะรอยยิ้มคือสิ่งที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูสวยงามขึ้น
ดวงชะตาราศีเมถุน ประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีเมถุน เหมือนกับการเดินทางผ่านสวนแห่งความเป็นไปได้ ที่เต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงจะไหลเวียนเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างต่อเนื่องทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้รับแรงผลักดันใหม่ๆ ที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จในหลายด้าน ด้านการงาน เวทีแห่งความสำเร็จกำลังรอคอย การงานในเดือนนี้เปรียบเหมือนการแสดงบนเวทีใหญ่ ที่คุณได้รับโอกาสเป็นนักแสดงนำ ช่วงแรกของเดือนอาจจะให้ความรู้สึกเหมือนกำลังยืนหลังม่าน รอให้ผ้าม่านเปิดออก มีความตื่นเต้นปนประหม่าอยู่บ้าง แต่เมื่อไฟสปอตไลท์ส่องมาที่คุณแล้ว ความมั่นใจจะปรากฏขึ้นมาอย่างชัดเจน สำหรับชาวราศีเมถุนที่ทำงานเป็นลูกจ้าง คุณจะพบว่าตัวเองได้รับการมอบหมายงานใหม่ที่ท้าทายมากขึ้น เหมือนกับที่หัวหน้าส่งคุณไปฝึกอบรมหลักสูตรใหม่ หรือให้คุณเป็นหัวหน้าทีมโปรเจกต์สำคัญ ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด คุณอาจจะได้รับมอบหมายให้วางแผนแคมเปญใหญ่สำหรับสินค้าตัวใหม่ ซึ่งแม้จะมีความกดดันสูง แต่กลับเป็นโอกาสทองที่จะแสดงศักยภาพของคุณ หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ เดือนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมมากสำหรับการขยายกิจการ เหมือนกับต้นไผ่ที่เติบโตอย่างรวดเร็วหลังจากฝนตกหนัก ลูกค้าใหม่จะเข้ามาหาคุณมากขึ้น อาจจะมาจากการแนะนำของลูกค้าเก่า หรือจากการที่คุณได้มีโอกาสเข้าร่วมงานสังสรรค์ทางธุรกิจ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นเจ้าของร้านอาหาร คุณอาจจะได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมกิจกรรมเทศกาลอาหาร ซึ่งจะเป็นโอกาสดีในการทำให้แบรนด์ของคุณเป็นที่รู้จักมากขึ้น ความสามารถในการสื่อสาร ซึ่งเป็นจุดแข็งโดยธรรมชาติของราศีเมถุนจะเป็นประโยชน์อย่างมากในเดือนนี้ คุณจะพบว่าตัวเองสามารถอธิบายแนวคิดที่ซับซ้อน ให้คนอื่นเข้าใจได้ง่าย เหมือนกับการแปลภาษาต่างประเทศ ให้คนที่ไม่เข้าใจฟัง การนำเสนองาน หรือการประชุมต่างๆ จะเป็นไปอย่างราบรื่น และคุณจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานมากขึ้น ด้านการเงิน กระแสเงินทองที่ไหลมาหาคุณ การเงินในเดือนนี้เหมือนกับแม่น้ำที่เริ่มไหลแรงขึ้นหลังจากที่แห้งแล้งไปสักพัก รายได้หลักของคุณจะมีเสถียรภาพดีขึ้น และที่น่าดีใจคือจะมีแหล่งรายได้เสริมเข้ามาเพิ่มเติมอีก เหมือนกับที่คุณปลูกต้นไผ่หลายต้น และตอนนี้ต้นไผ่เหล่านั้นเริ่มให้ผลผลิตพร้อมกัน หากคุณมีงานเสริมหรือธุรกิจข้างเคียง เดือนนี้จะเป็นเวลาที่เห็นผลตอบแทนชัดเจน ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณขายของออนไลน์เป็นงานเสริม คุณอาจจะพบว่ายอดขายเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า เพราะสินค้าที่คุณขายตอบโจทย์ความต้องการของตลาดในช่วงนี้ หรือหากคุณให้เช่าห้องหรือคอนโด ผู้เช่าใหม่อาจจะเข้ามาเต็มไปหมด ทำให้รายได้จากการลงทุนเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การลงทุนในเดือนนี้ต้องใช้ความระมัดระวังแต่ไม่ใช่ความกลัว เหมือนกับการเดินข้ามสะพานไม้ที่แกว่งไปแกว่งมาเล็กน้อย คุณต้องมั่นใจในทุกย่างก้าว แต่ไม่ต้องหยุดยั้งจนเกินไป หุ้นหรือกองทุนที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี และการสื่อสารจะมีแนวโน้มดี เพราะสอดคล้องกับธรรมชาติของราศีเมถุนที่ชื่นชอบนวัตกรรม ตัวอย่างเช่น การลงทุนในหุ้นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ เอ ไอ หรือแอปพลิเคชันสำหรับการศึกษาออนไลน์ อย่างไรก็ตาม คุณควรระวังการใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อสิ่งของที่ไม่จำเป็นในช่วงกลางเดือน เหมือนกับที่เดินผ่านตลาดนัด และเห็นของน่ารักมากมาย หากไม่ระวังกระเป๋าสตางค์อาจจะบางลงโดยไม่รู้ตัว การทำบัญชีรายรับรายจ่ายในเดือนนี้จะช่วยให้คุณควบคุมการเงินได้ดีขึ้น เหมือนกับมีเข็มทิศที่ช่วยนำทางไม่ให้หลงทาง การออมเงินในเดือนนี้ควรมีเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่ใช่แค่เก็บเงินไว้ โดยไม่มีจุดประสงค์ ตัวอย่างเช่น การออมเงินเพื่อซื้อคอร์สเรียนออนไลน์ที่จะช่วยพัฒนาทักษะในการทำงาน หรือการออมเงินเพื่อเป็นเงินทุนเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ ที่คุณใฝ่ฝันมานาน ด้านความรัก บทกวีอันหัวใจที่กำลังถูกเขียน เรื่องความรักในเดือนนี้เหมือนกับอ่านนิยายรักที่มีทั้งหวาน ความตื่นเต้น และความประหลาดใจ สำหรับชาวราศีเมถุนที่โสดอยู่ นี่เป็นช่วงเวลาทองที่จักรวาลเตรียมเรื่องความรักมาให้คุณสำหรับคนโสด การผจญภัยแห่งความรักใหม่ หากคุณยังโสดอยู่ เดือนนี้เหมือนกับได้รับบัตรเชิญสีทอง เข้าร่วมงานเลี้ยงแห่งความรัก โอกาสในการพบเจอคนใหม่จะมามากมาย เหมือนกับฟ้าร้องที่ดังขึ้นก่อนฝนจะตกหนัก แต่ฝนที่ตกมานี้จะเป็นฝนแห่งความสุข ไม่ใช่ฝนที่ทำให้เศร้า คุณอาจจะพบรักแท้ที่ไม่คาดคิด ตัวอย่างเช่น ในขณะที่รอรถไฟฟ้าในวันที่ฝนตกหนักมาก มีคนแปลกหน้าเสนอร่มให้ยืม และจากการสนทนาสั้นๆนั้น กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่สวยงาม หรือขณะที่เข้าร่วมคลาสเรียน หรือเวิร์กช็อปใหม่ๆ เพื่อพัฒนาตนเอง คุณอาจจะพบกับใครบางคนที่มีความสนใจ และมุมมองในเรื่องต่างๆ ตรงกับคุณอย่างน่าประหลาดใจ การสื่อสารจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ ความสามารถในการพูดคุยที่น่าสนใจ และการฟังอย่างตั้งใจ จะทำให้คนที่คุณสนใจรู้สึกผูกพันและต้องการรู้จักคุณมากขึ้น แต่ควรระวังอย่าให้พูดเกินไป เพราะบางครั้งการฟังก็สำคัญไม่น้อยกว่าการพูด แอปพลิเคชันหาคู่หรือโซเชียลมีเดียจะเป็นช่องทางที่นำมาซึ่งความรักได้ในเดือนนี้ โดยเฉพาะสุดสัปดาห์ คุณอาจจะได้รับข้อความจากคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น แต่อย่าตัดสินใจเร็วเกินไป ให้เวลากับการทำความรู้จักกันอย่างลึกซึ้งก่อน สำหรับคนมีคู่ การฟื้นฟูสวนแห่งรักที่กำลังเบ่งบาน หากคุณมีคู่รักหรือคู่สมรสแล้ว เดือนนี้เป็นเหมือนการได้รับน้ำฝน หลังจากที่สวนแห่งรักแห้งแล้งไปสักระยะ ความสัมพันธ์ที่อาจจะดูเหมือนจืดชืดหรือมีปัญหาสะสมอยู่ จะกลับมาสดใสและเต็มไปด้วยพลังใหม่อีกครั้ง การสื่อสารระหว่างคุณกับคู่รักจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เหมือนกับที่ทั้งคู่ได้ถอดหูฟังออก และเริ่มฟังกันด้วยความตั้งใจจริง บทสนทนาที่เคยหยุดชะงัก หรือทำให้เกิดการทะเลาะกัน จะกลายเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่สร้างสรรค์ และเข้าใจกันมากขึ้น ตัวอย่างเช่น หากก่อนหน้านี้ คุณกับคู่รักมักจะทะเลาะกันเรื่องการวางแผนการเงินอนาคต ในเดือนนี้ทั้งคู่จะสามารถนั่งคุยกันได้อย่างสงบ และหาทางออกที่เหมาะสมกับทั้งสองฝ่าย อาจจะตัดสินใจเปิดบัญชีออมทรัพย์ร่วมกัน หรือวางแผนการลงทุนที่ทั้งคู่เห็นพ้องต้องกัน ความโรแมนติกจะกลับมาเบิกบานใหม่ ไม่ใช่แบบที่หวานจนเลี่ยน แต่เป็นความโรแมนติกแบบผู้ใหญ่ที่เข้าใจซึ่งกันและกัน เหมือนกับที่ทั้งคู่ตัดสินใจลงทะเบียนเรียนคลาสเต้นรำๆร่วมกัน หรือวางแผนเดินทางไปเที่ยวสถานที่ที่ทั้งคู่อยากไปมานาน โดยไม่ต้องมีเหตุผลพิเศษอะไร แค่ต้องการใช้เวลาร่วมกันในสิ่งใหม่ๆ สำหรับคู่รักที่อยู่ห่างไกลกัน เดือนนี้จะมีโอกาสพบกันบ่อยขึ้น หรืออย่างน้อยก็จะมีการสื่อสารที่มีคุณภาพมากขึ้น การคุยผ่านวิดีโอคอลจะให้ความรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น และอาจจะมีแผนในการย้ายไปอยู่ใกล้กันมากขึ้น สำหรับคู่สมรสที่มีลูก เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ทั้งคู่สามารถหาเวลาส่วนตัวร่วมกันได้มากขึ้น อาจจะโชคดีที่มีคนในครอบครัวช่วยดูแลลูกให้ทำให้ได้มีเดทแบบสองคนเหมือนสมัยยังคบกันอยู่ โดยรวมแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเปลี่ยนแปลงในแง่บวกสำหรับชาวราศีเมถุน ทั้งในด้านการงาน การเงิน และความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างจะดำเนินไปอย่างสอดประสานกัน เหมือนบทเพลงที่เล่นในจังหวะที่สมบูรณ์แบบ แค่เพียงคุณเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง และมองโลกในแง่บวก ความสำเร็จและความสุขจะมาหาคุณเอง โดยไม่ต้องไปตามหา ดวงชะตาราศีเมถุนประจำเดือนนี้ สำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ ท่านจะได้เข้าสู่ช่วงเวลาที่เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง และโอกาสใหม่ๆ ที่รอคอยอยู่ เสมือนหนึ่งกับใบไม้ที่กำลังเปลี่ยนสีในฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ท่านจะพบว่าชีวิตของตนเองกำลังก้าวเข้าสู่บทใหม่ที่น่าตื่นเต้น ด้านการงานและอาชีพ ในด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่พลังงานแห่งความคิดสร้างสรรค์ของท่าน จะพุ่งทะยานขึ้นอย่างน่าทึ่ง เหมือนกับนักเขียนที่ได้แรงบันดาลใจครั้งใหญ่ ท่านจะพบว่าไอเดียใหม่ๆ เข้ามาในหัวของท่านอย่างต่อเนื่อง และสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขประตูสู่ความสำเร็จในหน้าที่การงาน สำหรับท่านที่ทำงานในสายงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ เช่น นักออกแบบ นักเขียน หรือผู้ที่ทำงานด้านการตลาด จะพบว่าเดือนนี้เป็นช่วงทองของการแสดงออกถึงความสามารถ ผลงานของท่านจะได้รับการยอมรับมากกว่าที่คาดไว้ อาจจะมีโครงการใหม่ที่น่าสนใจเข้ามา หรือได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายความสามารถ ขณะเดียวกัน ท่านที่ทำงานในหน้าที่ที่ต้องสื่อสารกับผู้อื่นเป็นประจำ จะพบว่าทักษะการสื่อสารของตนเอง พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เสมือนนักพูดที่ได้พบเสียงจริงของตนเอง ท่านจะสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้เพื่อนร่วมงานและหัวหน้างานเกิดความเชื่อมั่นในตัวท่าน อย่างไรก็ตาม ท่านควรระวังเรื่องการตัดสินใจเร่งรีบ เนื่องจากในช่วงกลางเดือน อาจมีสถานการณ์ที่ต้องการให้ท่านตัดสินใจอย่างรวดเร็ว แต่การใช้เวลาคิดทบทวน จะช่วยให้ท่านหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่ไม่จำเป็น เหมือนนักหมากรุกที่ใช้เวลาวิเคราะห์นับปัดก่อนจะเดินหมาก สำหรับผู้ที่กำลังหางานใหม่ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดี โดยเฉพาะในช่วงสุดท้ายของเดือน อาจมีโอกาสจากเครือข่ายของคนรู้จักเก่า หรือได้รับข้อเสนองานที่ไม่ได้คาดหวังฝันไว้ ด้านการเงินและเศรษฐกิจ เมื่อพูดถึงเรื่องการเงิน เดือนนี้เป็นช่วงที่ท่านจะต้องเรียนรู้ที่จะสร้างสมดุลระหว่างการใช้จ่าย และการออม เหมือนนักเดินเชือกที่ต้องรักษาความสมดุลบนเส้นเชือกที่บาง รายรับของท่านอาจมีความผันผวนเล็กน้อย แต่โดยรวมแล้วยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดี ในช่วงต้นเดือน ท่านอาจพบว่ามีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้วางแผนไว้เข้ามา อาจเป็นเรื่องของการซ่อมแซมบ้าน การดูแลสุขภาพ หรือค่าใช้จ่ายจากการเดินทาง สิ่งเหล่านี้อาจทำให้ท่านรู้สึกกังวลในตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ท่านจะพบว่าสามารถจัดการกับสถานการณ์เหล่านี้ได้เป็นอย่างดี สำหรับการลงทุน เดือนนี้ท่านควรใช้ความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการลงทุนในสิ่งที่ไม่เข้าใจดี หรือการตัดสินใจลงทุนด้วยอารมณ์ เหมือนนักหมากรุกที่ใช้เวลาวิเคราะห์หน้าปัดก่อนจะเดินหมาก การศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบจะช่วยให้ท่านหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น ในด้านรายได้เสริม ท่านอาจได้รับโอกาสจากทักษะพิเศษที่ตนเองมี เช่น การสอนพิเศษ การให้คำปรึกษา หรือการขายสินค้าออนไลน์ โอกาสเหล่านี้อาจเริ่มต้นเป็นเรื่องเล็กๆ แต่หากท่านใส่ใจและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อาจกลายเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญในอนาคต ช่วงปลายเดือน การเงินของท่านจะเข้าสู่ช่วงที่เสถียรมากขึ้น อาจมีเงินก้อนเล็กๆ เข้ามาจากแหล่งที่ไม่คาดคิด เช่นเงินคืนภาษี โบนัสพิเศษ หรือผลตอบแทนจากการลงทุนเก่า ด้านความรักและความสัมพันธ์ สำหรับคนโสด ชาวราศีเมถุนที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความน่าตื่นเต้นในเรื่องความรัก เหมือนกับหนังสือเล่มใหม่ที่กำลังจะเปิดบทแรก ท่านจะพบว่าตนเองมีเสน่ห์ที่ดึงดูดผู้อื่นมากขึ้น โดยเฉพาะในด้านการสื่อสารที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกสนุกและอยากคุยด้วยต่อไป ในช่วงต้นเดือน ท่านอาจพบกับคนใหม่ในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด อาจเป็นในงานสังสรรค์ของเพื่อน ระหว่างการเดินทางไปทำงาน หรือแม้แต่ในร้านกาแฟที่ท่านแวะซื้อเครื่องดื่มเป็นประจำ การพบกันครั้งแรกอาจเป็นเพียงการสนทนาสั้นๆ แต่จะทิ้งความประทับใจที่ลึกซึ้งไว้ในใจของทั้งสองฝ่าย สิ่งที่น่าสนใจคือ ความรักที่เข้ามาในช่วงนี้อาจเริ่มต้นจากมิตรภาพ ท่านและอีกฝ่ายอาจเป็นเพื่อนที่คุยกันได้ดีก่อน จากนั้นความรู้สึกจึงค่อยๆ พัฒนาไปในทิศทางที่ลึกซึ้งกว่าเดิม เหมือนดอกไม้ที่แบ่งบานอย่างช้าๆ แต่สวยงาม สำหรับท่านที่กำลังใช้แอปหาคู่ หรือเดทออนไลน์ ช่วงกลางเดือนจะเป็นเวลาที่ดีสำหรับการนัดพบกันครั้งแรก การสนทนาผ่านหน้าจอที่ดำเนินมาสักพัก อาจพัฒนาไปสู่การพบกันตัวเป็นๆ และท่านอาจพบว่าความรู้สึกในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น ดีกว่าที่คาดไว้ อย่างไรก็ตาม ท่านควรระวังไม่ให้ความกระตือรือร้นในเรื่องความรักทำให้มองข้ามดีเทลสำคัญ การใช้เวลาทำความรู้จักกันอย่างจริงจัง จะช่วยสร้างรากฐานที่แข็งแรงให้กับความสัมพันธ์ สำหรับคนมีคู่ ชาวราศีเมถุนที่มีคู่รักหรือคู่ครองอยู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาของการเปิดหน้าใหม่ในความสัมพันธ์ เหมือนการได้อ่านบทต่อของนิยายที่ชื่นชอบ ท่านและคู่ของท่านจะค้นพบแง่มุมใหม่ๆของกันและกัน ในช่วงแรกของเดือน ท่านอาจรู้สึกว่าต้องการพูดคุยกับคู่ของตนเองมากขึ้น ไม่ใช่เพียงเรื่องราวในชีวิตประจำวัน แต่รวมถึงความฝัน ความหวัง และมุมมองต่อสิ่งต่างๆ ในชีวิต การสื่อสารที่เปิดออกเปิดใจ และจริงใจนี้จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของท่านแน่นแฟ้นขึ้นนะครับ สำหรับคู่รักที่คบกันมาสักพัก การวางแผนอนาคตร่วมกันอาจเป็นหัวข้อที่หยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันในเดือนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการย้ายบ้านไปอยู่ด้วยกัน การเดินทางท่องเที่ยวในระยะยาว หรือแม้แต่การวางแผนแต่งงาน สิ่งเหล่านี้จะทำให้ทั้งคู่รู้สึกตื่นเต้น และมีแรงผลักดันในการสร้างอนาคตร่วมกัน อย่างไรก็ตาม ในช่วงกลางเดือน อาจมีเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดกัน อาจเป็นเรื่องของการนัดหมายที่ผิดพลาด การสื่อสารผ่านข้อความที่ตีความหมายไม่ตรงกัน หรือความแตกต่างในความคิดเรื่องเล็กน้อย สิ่งสำคัญคือการไม่ปล่อยให้เรื่องเล็กนี้ขยายใหญ่โต การพูดคุยกันอย่างเปิดอกเปิดใจจะช่วยแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว สำหรับคู่สามีภรรยา ความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะเข้าสู่ช่วงที่อบอุ่นและเข้าใจกันมากขึ้น อาจมีกิจกรรมใหม่ที่ทำร่วมกัน เช่นการเรียนทำอาหารเมนูใหม่ การออกกำลังกายด้วยกัน หรือการเริ่มต้นหัดเปลี่ยนร่วมกัน สิ่งเหล่านี้จะเติมเต็มความสดใสให้กับชีวิตแต่งงาน สำหรับท่านที่กำลังมีปัญหาในความสัมพันธ์ เดือนนี้จะเป็นโอกาสสำคัญในการแก้ไขและเยียวยา การใช้คำพูดที่อ่อนโยน และแสดงความเข้าใจ พร้อมกับการรับฟังอย่างตั้งใจ จะช่วยให้ความสัมพันธ์กลับมาดีได้ สิ่งที่ควรระวังและข้อเสนอแนะในภาพรวมของเดือนนี้นะครับ ท่านควรใส่ใจกับสุขภาพจิตใจ เนื่องจากพลังงานที่เข้ามามากมาย อาจทำให้รู้สึกล้าหรือเครียดได้ง่าย การหาเวลาพักผ่อนและทำสิ่งที่ทำให้จิตใจสงบ เช่นการอ่านหนังสือ ฟังเพลง หรือเดินเล่นในสวนสาธารณะ จะช่วยให้ท่านรักษาสมดุลในชีวิตได้ นอกจากนี้การเปิดใจรับฟังกับแนะนำจากผู้ที่มีประสบการณ์ โดยเฉพาะในเรื่องงานและการเงินจะเป็นประโยชน์อย่างมาก ท่านไม่ควรถือตัว หรือคิดว่าต้องแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยตนเองเพียงลำพัง เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่สวยงามสำหรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ และขยายขอบเขตของตัวเอง ดังนั้นอย่ากลัวที่จะก้าวออกจากเขตความสะดวกสบาย และลองสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน เพราะสิ่งเหล่านั้นอาจเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จและความสุขในอนาคต
ดวงชะตาชาวราศีเมถุนประจำเดือนนี้ เปรียบเสมือนลมที่พัดผ่านใบไผ่สายไหวระหว่างความสงบและความเคลื่อนไหวอย่างลึกลับ หากเปรียบชีวิตเป็นเกมหมากรุกใหญ่ เดือนนี้คือเวลาที่คุณกำลังยืนอยู่ตรงกลางกระดาน พร้อมตัดสินใจเดินหมากสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ดวงดาวส่องแสงมาบอกเป็นในว่า การสื่อสารจะเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดประตูทุกโอกาส แต่ในเวลาเดียวกัน ความกระตือรือร้นของคุณอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย ด้านการงานและหน้าที่การงาน บรรยากาศการทำงานของชาวราศีเมถุนเดือนนี้ เปรียบได้กับนักแสดงที่กำลังเตรียมตัวขึ้นเวทีใหญ่ พลังงานที่หลั่งไหลเข้ามา จะทำให้คุณมีไอเดียใหม่ๆ เกิดขึ้นอยู่เสมอ แต่ความท้าทายก็คือ การจัดลำดับความสำคัญของงานต่างๆ ให้เหมาะสม เหมือนนักปรุงอาหารที่ต้องจัดการหลายเมนูพร้อมกันในครัวคับแคบ ในช่วงต้นเดือน คุณอาจพบว่าตัวเองต้องรับมือกับโครงการหลายอย่างพร้อมกัน เปรียบเสมือนคนที่กำลังเล่นจานหมุนหลายใบ ความสามารถด้านการสื่อสารจะเป็นจุดเด่นที่ทำให้คุณโดดเด่นในที่ประชุม การนำเสนอไอเดียของคุณจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการเขียน การออกแบบ หรือการติดต่อประสานงาน อย่างไรก็ตาม ระวังอย่าให้ความคิดที่เปลี่ยนแปลงเร็วเกินไปกลายเป็นปัญหา เหมือนนักขับรถที่เปลี่ยนเลนบ่อยเกินไป อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ การตัดสินใจควรทำด้วยความรอบคอบมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสัญญาหรือข้อตกลงสำคัญ
กลางเดือนจะเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่เกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมการทำงาน อาจจะเป็นการปรับโครงสร้างองค์กร การย้ายที่ทำงาน หรือการได้รับหน้าที่ใหม่ที่ท้าทายมากขึ้น เหมือนนกที่ต้องเปลี่ยนรัง ในตอนแรกอาจจะรู้สึกไม่สบายใจ แต่ในที่สุดจะพบว่าสภาพแวดล้อมใหม่เหมาะสมกว่าเดิม ด้านการเงินและการลงทุน เรื่องการเงินของชาวราศีเมถุนเดือนนี้ เปรียบเสมือนสายน้ำที่มีทั้งกระแสเชี่ยวและกระแสสงบ บางครั้งเงินไหลเข้ามาอย่างรวดเร็ว บางครั้งก็หยุดนิ่งจนทำให้คุณกังวล ความไม่แน่นอนนี้ต้องการการวางแผนทางการเงินที่รอบคอบมากกว่าปกติ รายได้หลักของคุณมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะจากงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ความสามารถด้านการสื่อสาร เช่น งานเขียน งานแปล หรืองานที่ต้องติดต่อกับลูกค้าจำนวนมาก เหมือนร้านค้าในตลาดที่วูวายแต่มียอดขายดี อย่างไรก็ตาม ค่าใช้จ่ายด้านการเดินทางและการสื่อสารจะเพิ่มขึ้นเช่นกัน อาจจะเป็นการเดินทางไปต่างจังหวัดเพื่อธุรกิจ การซื้อเครื่องมือสื่อสารใหม่ หรือค่าใช้จ่ายด้านการเรียนรู้เพิ่มเติม เหมือนการลงทุนในอาวุธใหม่เพื่อการรบที่ใหญ่กว่า เรื่องการลงทุนในเดือนนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ ความคิดที่เปลี่ยนแปลงเร็วของคุณอาจทำให้ตัดสินใจซื้อขายหุ้น หรือทำการลงทุนอื่นๆ โดยไม่ได้คิดให้รอบคอบ เปรียบเสมือนนักพนันที่เดิมพันด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผล การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือผู้มีประสบการณ์จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงความผิดพลาดได้ ด้านความรักสำหรับคนโสด หัวใจของชาวราศีเมถุนที่ยังโสดในเดือนนี้ เปรียบเสมือนสถานีวิทยุที่ปรับความถี่ไปมา บางครั้งจับสัญญาณได้ชัดเจน บางครั้งก็เสียงแหบเสียงแซ่ ความรักที่จะเข้ามาในชีวิตคุณจะไม่ใช่แบบค่อยๆเบาลงนะ แต่จะเป็นแบบกะทันหันและเต็มไปด้วยความตื่นเต้น โอกาสในการพบรักใหม่จะเกิดขึ้นผ่านการสื่อสาร อาจจะเป็นการแชทออนไลน์ การเข้าร่วมเวิร์กช็อป การประชุมหรืองานสังสรรค์ คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณมักจะเป็นคนที่มีความคิดคล้ายๆกัน ชอบขุดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและมีความสนใจในเรื่องเดียวกัน เหมือนนักดนตรีสองคนที่เล่นเพลงเดียวกันโดยไม่ต้องซ้อม อย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นใหม่อาจจะมีความไม่แน่นอนสูง เนื่องจากทั้งสองฝ่ายอาจยังไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเอง เปรียบเสมือนการเต้นรำคู่กันโดยที่ยังไม่รู้ว่าเพลงไหนจะเล่นต่อไป ความอดทนและความสื่อสารที่เปิดเผยจะเป็นกุญแจสำคัญ สำหรับคนโสดที่มีคนใจสำคัญแล้ว เดือนนี้จะเป็นเวลาที่ดีในการแสดงความรู้สึก การเขียนจดหมาย การส่งข้อความ หรือการพูดคุยแบบตรงไปตรงมา จะได้ผลดีกว่าการแสดงออกแบบเดาใจไม่ได้ เหมือนส่องไฟฉายไปที่เป้าหมายทางการส่องแสงกระจาย ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ เปรียบได้กับการเล่นเกมปิงปอง เร็วไว สนุกสนาน แต่ต้องการความตั้งใจและการประสานจังหวะจากทั้งสองฝ่าย การสื่อสารจะเป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของความสัมพันธ์ในช่วงนี้
ด้านบวกคือ คุณจะมีเรื่องราวมากมายให้เล่าให้คู่รักฟัง ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการทำงาน แผนการในอนาคต หรือไอเดียใหม่ๆ ที่นึกขึ้นมาได้ เหมือนนักเล่าเรื่องที่ไม่เคยหมดเรื่องราว คู่รักจะรู้สึกทึ่งกับความสดใสและความคิดสร้างสรรค์ของคุณ แต่ในขณะเดียวกัน ความคิดที่เปลี่ยนแปลงเร็วและความต้องการอิสระ อาจทำให้คู่รักรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยมีเวลาให้เท่าที่ควร เหมือนนกที่บินไปบินมาจนคู่ของมันแหวเหงา การจัดสมดุลระหว่าง การไล่ตามความฝันและการดูแลความสัมพันธ์จะเป็นเรื่องท้าทายสำหรับคู่รักที่อยู่ด้วยกันมานาน อาจจะมีการพูดคุยเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ เช่นการย้ายบ้าน การเปลี่ยนงาน หรือการวางแผนอนาคตร่วมกัน เหมือนการวางแผนการเดินทางไปยังดินแดนใหม่ที่ยังไม่เคยไปมาก่อน ความไว้ใจและความยืดหยุ่นจากทั้งสองฝ่ายจะเป็นสิ่งสำคัญ กลางเดือนอาจจะมีเหตุการณ์เล็กน้อย ที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด อาจจะเป็นการนัดหมายที่พลาด การติดต่อที่สื่อสารผิดความหมาย หรือการตีความคำพูดผิดไป แต่หากจัดการด้วยความสงบและเปิดใจรับฟังกัน ปัญหาเหล่านี้จะกลับกลายเป็นโอกาสที่ทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้นได้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ความรักจะเติบโต ผ่านการแบ่งปันความคิดและการสร้างแรงบันดาลใจให้กันและกัน เหมือนสวนที่มีต้นไม้สองต้นปลิวแกว่งไปมาในลมเดียวกัน สวยงามและกลมกลืน แม้จะเคลื่อนไหวอย่างอิสระ